ผ่านพ้นไปแล้วนะคะสำหรับการประมูลภาพวาดประกอบหน้าปกนิยายหนังสือชื่อดังแฮร์รี่ พอตเตอร์กับศิลาอาถรรพ์นะคะ สุดท้ายค่ะทำสถิตินะคะกลายเป็นสิ่งของที่เกี่ยวข้องกับแฮร์รี่ พอตเตอร์ที่ทำมูลค่าสูงสุดมากถึง 70 ล้านบาท ไปดูการประมูลที่เกิดขึ้นนะคะใครได้ไปยังไง ภาพที่คุณผู้ชมเห็นค่ะ นี่คือภาพวาดที่เป็นภาพต้นฉบับปกหนังสือแฮร์รี่ พอตเตอร์กับศิลาอาถรรพ์เป็นภาพของแฮร์รี่ พอตเตอร์ยืนอยู่หน้ารถไฟฮอกวอตส์ EXPRESS ซึ่งเป็นขบวนรถไฟที่จะพาพ่อมดน้อยสายเลือดผสมคนนี้เดินทางเข้าสู่โลกของเวทมนต์ ภาพวาดนี้นะคะเคยถูกนำมาประมูลครั้งแรกในปี 2001 ก่อนที่หนังสือชุดแฮร์รี่ พอตเตอร์จะออกครบทุกภาค ซึ่งตอนนั้นเนี่ยถูกประมูลขายไปในราคา 85,750 ปอนด์ คิดเป็นเงินไทยก็เกือบๆจะ 4 ล้านบาท แต่ว่าในการประมูลครั้งล่าสุดเมื่อวันพุธที่ผ่านมาค่ะ ซึ่งจัดโดยบริษัท Sotheby's ภาพวาดนี้ถูกประมูลไปด้วยราคา 1.9 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือว่าประมาณ 70 ล้านบาท ถือว่าสูงกว่าราคาประเมิน 3 เท่า โดยก่อนการประมูลคาดว่าภาพวาดต้นฉบับนี้นะคะ น่าจะทำราคาได้อยู่ที่ระหว่าง 400,000 ถึง 600,000 ดอลลาร์สหรัฐ สำหรับการประมูลในช่วงท้ายค่ะ ก็จะเป็นการแข่งขันกันระหว่างผู้ประมูล 4 ราย ซึ่งประมูลแข่งกันนานเกือบ 10 นาที โดยภาพวาดต้นฉบับปกหนังสือแฮร์รี่ พอตเตอร์เล่มแรก วาดโดยโทมัส เทเลอร์ นักวาดภาพประกอบในปี 1997 ตอนนั้นเทเลอร์อายุแค่ 23 ปีนะคะ เขาใช้สีน้ำแบบเข้มข้น ตัดเส้นด้วยดินสอสีดำ และใช้เวลาแค่ 2 วันเท่านั้น โดยเทเลอร์ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในคนแรก ๆ ที่ได้อ่านหนังสือต้นฉบับแฮร์รี่ พอตเตอร์ภาคแรก ซึ่งมียอดขายหลายล้านฉบับทั่วโลก และเป็นจุดกำเนิดของแฟรนไชส์ที่ทำกำไรมหาศาล รวมถึงได้มีการทำเป็นภาพยนตร์แล้วก็มีธีมสวนสนุกด้วยค่ะ